ไอชิบหายเอาจริงวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะอัดหรอกครับ แต่ประเด็นคือผมเซียนอยากจะตบเด็กซะงั้นนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาท้าเด็กในเซิร์ฟเนี่ยนะทำการหมุนวงล้อตบเด็กครับผม โดยวงล้อของผมเนี่ยจะเป็นวงล้อเกี่ยวกับเออโปเกมอนตำนานที่เป็นฟอร์ม skin ใหม่ๆครับก็เป็นประมาณนี้เลย ซึ่งเอาเป็นว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเราหาเหยื่อก่อนดีกว่าครับผมเอาเป็นว่าตามสูตรแล้วเนี่ยเราต้องหาเหยื่อที่ต้องอยู่คนเดียวครับผม ซึ่งโอ้ยเด็กในเซิร์ฟเยอะว่ะ แต่อยู่คนเดียวคนเดียวอย่างนี้บอกเลยหวานเจี๊ยบพี่ดิครับ ขออนุญาตเลยละกัน <coughs> ฮัลโหลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม นี่ใครครับเนี่ย
โอ้โห ผมเอง Hamtung อ่ะ
เอ้า อ๋อ น้องแฮม โอ้โห ว่าไงฮะ
คือคือเอาจริงวันนี้เนี่ยผมค่อนข้างจะเซียนครับ ผมอยากจะหาคนท้าสู้อ่ะ พอดีแถวนี้จะมีมะ
โอ้โห ถามคำเดียว เล่นผิดคนหรือเปล่าครับแฮม
โอ้โหโอ้โหงั้นเอามาเลยครับ เอาเป็นว่าพี่อยู่ไหนครับเนี่ยมาเปิดคลิปของผมก่อนดีกว่า
อ่ะ แฮม แฮมเชื่อในสิ่ง แฮมเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์ไหม
ยังไงครับเนี่ย
อ่ะ แฮมลองนับหนึ่งสองสาม
อ่ะสามสองหนึ่ง <laughs> อะไรวะ
ครับผมน้องแฮมตุง
สวัสดีครับพี่ โอ้โหยศสตรีมเมอร์มาอย่างนี้ พี่ต้องเป็น TikToker ใช่ปะ
พี่เป็นยูทูบเบอร์นี่แหละครับผม
โอ้โห
แต่ก็เป็นแบบเออช่องน้องใหม่เนาะก็ได้น้องแฮมนี่แหละเข้ามาช่วย อ่ะโอเค ยังไงก็โหไหนๆก็แวะมาแล้วขอนิดนึงแล้วกันนะ ก็ฝากช่องหน่อยละกันครับผม ช่องก็ชื่อว่ามามาโมจิ
ครับผม
Channel นะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ที่จะเออเห็นน้อง
อื ม
Hamtung เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นไอดอลเลยนะครับผมก็เลยว่าเออเล่นเซิร์ฟนี้เซิร์ฟอะไรนะแฮมเซิร์ฟอะไรเซิร์ฟอะไร
โอ้โห เออเป็นพิกพิกเซลมอนใส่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 อะไรอ่ะ
ไอ
ใส่
ไออะไร
ใส่อิ๋ว
อิว
โอ้โห
โอเคนั่นแหละฮะ
นั่นแหละครับผมซึ่ง
เออก็คือเจอเซิร์ฟ Minecraft Pixelmon Saieiw เนาะจาก Hamtung เลยนะ แล้วก็เข้ามาเล่นคือแบบสังคมดีมากนะ คนเนี่ยคือ on เยอะตลอดนะครับผม
อื
แอดมินอะไรอะก็ดูแลดีเนาะ
ม
อันนี้คือพูดจากมุมผู้เล่นจริงๆ
เออ
ไม่ได้อวยทั้งสิ้น <laughs> อ่ะโอเคก็นั่นแหละฮะ
เออ โอเคครับผม
ก็ฝากนิดนึงครับ ก็ช่องมาโมจิเนี่ย ผมก็จะมาเล่นเกมนะครับ Minecraft Pixelmon นะ ก็จะกลับมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับโปเกมอน แล้วก็การเดินทางการผจญภัยเนาะใน basic ก่อนแล้วกันนะ เข้ามาเล่นเข้ามาผจญภัยด้วยกันได้นะครับผมที่ช่องมาโมจิ Channel ครับผม
โอเคครับผม พี่พี่พี่รู้ป่ะวันนี้เนี่ยผมจะพาพี่มาทำอะไร
เอ่อ ไปขุดแตงโมกับพี่ไหม
โอ้โห ไม่ใช่ดิพี่ วันนี้เนี่ยผมจะพาพี่มาหมุนวงล้อโปเกมอนเทพครับผม
อ่ะทำอะไรนะ
ซึ่งจะไม่ใช่เทพธรรมดาจะเป็นเทพที่มี skin ด้วย
อื
เป็นไงเป็นไง
ม ใช่เหรอ
ฟังฟังดูดีป่ะเออเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไลฟ์ให้ดูดีกว่า
ได้เลยครับผม
อ่าผมแชร์จอไปแล้วพี่ และนี่ก็คือวงล้อของเรานั่นเองครับผมมี
ไหน
skin โปเกมอนในตำนานเทพทุกตัว
ไหนพี่ขอดูนิดหนึ่ง เฮ้ย
เฮ้ย
เอาดีๆ <laughs>
ถูกพี่ โอ้วันนี้เนี่ยเราจะทำการหมุนกันดีกว่า
คือ อ่าฮะต้องแจ้งก่อนเนาะว่าไอ้ skin พวกนี้คือได้ข่าวเหมือนกันนะครับผมทางแอดมินได้เอาเข้ามาแต่ว่าคือบอกเลยนะว่าเป็น skin ที่ทุกคนใน Server ใฝ่หาเลยนะน้องแฮม
อืม
เออเอามาให้เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs>
เอาเป็นว่าผมมี challenge ด้วย ถ้าวันนี้เนี่ยพี่ชนะผมเนี่ย
อ่ะ
พี่เลือกไปเลยหนึ่งในหกตัวที่พี่สุ่มได้ เอาไปเลยตัวหนึ่ง
เฮ้ย เอ้ยถ้างั้นขอขิงก่อนเลยได้ไหม
เฮ้ย ยังไงครับ
เออพอดีพี่เห็นแวบๆว่ามีตัวที่มีที่เทพพี่อยากได้ซึ่งพี่ก็เพิ่งจะมีเทพตัวนี้เป็นตัวเลขด้วยครับผม
ตัวไหนครับเนี่ย ตัวไหนครับเนี่ยไหนไหนไหนต้องโชว์หน่อย
โอ้โหน่าทุกคนน่าจะรู้จักอะตัวนี้เองเป็นไงโอ้โห
โอ้ ย เลควาซ่าว่ะ คือคือพี่กะจะเอา
ใช่
skin เลควาซ่าเลยป่ะ
โอ้โหเปิดหัวมาขนาดนี้น้องแฮม้
โอ ยงั้นก็ได้ดิพี่
เออ
โอ้โห งั้นงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเริ่มหมุนกันเลยดีกว่าไหมพี่
ได้เลยครับผมคนละหกตัวใช่ไหมน้องแฮม
งั้น ใช่ครับพี่แต่ใช้สู้จริงสี่ตัว งั้นพี่เริ่มก่อนเลยแล้วกัน
โอ้โหมาเลยฮะน้องแฮมไป
งั้นไปเลยละกัน และตัวแรกที่พี่จะได้ก็คือ
คือคือแล้วกูซ่ามาเลยไหมแล้วกูซ่าไอ้
และโปเกมอนที่ได้คือเฮ้ย เฮ้ย ไอ้
ไอ้มิ้วไอ้
ไอ้ มิวมิวทูปะเนี่ย
เออมิ้วหรือใครกล้าก็ได้โอเค
เฮ้ย ขึ้นไปไคโอกาโอ้โห โอ้โห ถือว่าเปิดก่อน
คือบอกเลยว่าคือบอกเลยว่าได้ทั้งคู่วะตัวเนี้ยเออ
โอ้โหสองตัวตะกี้ได้หมดว่ะ ผมซวยแล้วครับตอนนี้
ใช่
แต่ไหนๆก็ไหนๆละ
บอกเลย
ดวงผมก็ไม่แพ้พี่เหมือนกันแหละ ผมขออนุญาตเกทับก่อนละกัน
เอาดิฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
และตัวที่ผมได้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ก็เหมือนจะเป็นเฮ้ยกราดอนว่ะ
เออ
กราดอนเป็น Dark Form ว่ะ
มาดิ ฮะ
อื
มาเทพในเจนเดียวกันต้องมาเจอกันหน่อยละฮะ <laughs>
ม gen เดียวกันเออต้องชนกันหน่อยแล้วดิอย่างเงี้ย มาถึงคิวพี่แล้วมีบทคาถาอะไรอย่างงี้ไหมถ้าไม่มีผมกดสดไปนะ
ของดีต้องรออีกหน่อยเดี๋ยวครับผมตอนนี้คือไปได้เลยครับผม
โอเค โอเค เฮ้ย เฮ้ย กวางว่ะ กวางเซเนอัสครับผมรอบนี้
อื้อหื
โอ้โหฟอร์มนี้ผมลองเสี่ยงมาดูตอนมันเข้ามาเนี่ย
อ
ผมบอกเลยว่าฟอร์มนี้เนี่ยสวยมากครับผมตัวนี้
คือคือเข่าเขาเนี่ยคือเด่นอยู่แล้วแล้วคือเจอฟอร์มนี้เข้าไปคือแบบอื้อหือ
ใช่เลยครับ สีฟ้า
สุดอะ
โอ้โห สวยจัดตัวนี้ มาครับผม อันแต่อันนี้เราไม่ได้มาขิงความสวยไง เรามาขิงความเก่งกันไง
<laughs>
คือของผมก็ไปแล้วครับ
ได้เลย
แล้วโปรโมทที่ผมจะได้รับเนี่ย
เฮ้ย
ก็เหมือนจะเป็น เฮ้ย
แข็งใช่ไหม
สามเทพ น้ำแข็งว่ะตัวนี้
แข็งเออื
อ ม มาเราก็ไปคนละสองตัวแล้วงั้นไปตัวที่สามต่อเลยรออะไรล่ะครับตอนนี้ต้องแข่งกับเวลานิดนึง
เออสามครับผม อ่าไปเลยครับผมเอ้ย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 
และตัวที่สามเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย อันนี้ อันนี้ต้องขอดูรูปเต็มอย่างนี้
แป๊บนึงนะ ขอดูใช่ขอดูรูปเต็ม
ปึ๊บ โอ้โหนี่ อันนี้น่าจะเป็นตัวพระจันทร์ลูนาร่าครับผมใช่ใช่ใช่
ไอ้นี่ไหม ลู ลูนา ลูนาร่าเออใช่ใช่ใช่
ใช่ครับผม เดี๋ยวต้องไปดูฟอร์มเต็มอีกทีบอกเลยแต่ละตัวเนี่ยสวยมากครับ มาตัวที่สามเลยแล้วกัน ขออนุญาตได้รับเลควาซ่าไปข่มหน่อยแล้วกันครับ
เฮ้ยอย่าเลยน้องเอ้ยเอ้ยไม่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 
โอ้ยเหมือนจะผ่านไปแล้วและตัวที่จะลงเนี่ยก็เหมือนจะเป็นมิวทูหรือเปล่า ตอนนี้ อืม
ไม่ถึงครับผม
โอ้โห มิวทู ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเพราะว่าข้างบนมันก็เป็นมิวทูอีกนะน่ะเห็นไหมน่ะเออ
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับผมอืมถือว่าผมได้มิวทูมาแล้วตัวหนึ่งเอาเป็นว่าเดี๋ยวผม
อ่ะ คิดหนักแล้วไง
shuffle ก่อน มา โอเค
อ่า สักนิดนึงแล้วกันนะ
สักนิดนึงเหรอสักนิดนึงนี่อะไรครับ
อานันปาเตเยอปาติเตเตนะ
โอเค
อัตถิยา อปาติเตเตคืออปาติโทอิปาติกึ
เออ เออเออเออไปโอ้
อีเออ
และตอนนี้ตัวที่ออกมาคาถาจะแรงจริงหรือเปล่าเฮ้ยหรือเหมือนจะแรงจริง
สักหน่อยแล้วกัน ไอ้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 
โอเคไม่ใช่โอ้โหอีกนิดเดียวพี่
โอ้ ไอ้
ตัวที่ออกมาอันนี้ตัวอะไรครับเนี่ย ผมเปิดตัวอะไรมาได้ครับเนี่ยจะนกวายหรือเปล่าตัวนี้
นี้ไม่ อืม น่าจะใช่ครับต้องลองมาดูข้างใน
ใช่เราต้องดูฟอร์มเต็มอีกทีครับผมโอเคมาถึงคิวผมกันบ้างแล้วดีกว่าครับผมงั้นไปกันเลยแล้วกันตอนนี้ผมก็มีมิวทูมาตัวหนึ่งแล้วถือว่าผมค่อนข้างมั่นใจอยู่นะและตัวที่ผมได้อีกตัวเนี่ยก็เหมือนจะเป็นอืมสามเทพอีกแล้วฮะ
อ่าป่ะ เออ เฮ้ย นี่สามเทพอีกแล้วครับผมตัวนี้น่าจะเป็นอ่านกไฟไฟเยอร์ไฟเยอร์อ่
รอบนี้เหมือนจะเป็นนกไฟครับผม มอเทใช
่า
Fire ครับผมเราเปิดกันมาคนละสี่ตัวแล้วหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับผมคนละสี่ตัวแล้ว
งั้นงั้นไหน พี่เสียสละให้ผมเปิดก่อนบ้างดีกว่าเผื่อผมจะข่มพี่บ้างอะไรเงี้ย
โอ้โหตัดไม้ข่มหนามเหรอเราอะ <laughs>
ถูก และตัวที่ผมได้เนี่ยก็เหมือนจะเป็นเฮ้ยอย่าบอกนะกราดอนอีกตัวปะเนี่ยโอ้โหกราดอนว่ะพี่
ไป ไป โอ้ แต่ว่าอันนี้เหมือนจะเป็น
Alpha Form หรือเปล่าเนี่ยตัวนี้
อืมแต่ว่าสีเขาสวยมากเลยนะตัวนี้
อืม ใช่ โหสีเด่นจัดเลยมามาถึงคิวพี่กันบ้างแล้วดีกว่าจะได้เรควาซ่าสมปรารถนาหรือเปล่าไปเลยดีกว่าครับตอนนี้
อ่ะมา เดี๋ยวเรามา ไป เออ ป้ามาหน่อยไป
และโปเกมอนที่พี่ได้เอ้ยเหมือนจะเลยเรควาซ่าไปแล้วตัวหนึ่งและมามาลงล็อกที่
โอ้ยโอ้โห
ทาปูอ่ะ
โอ้ยทับโอโอเค
เฮ้ยทาปูหรือเดียนซี่ครับเนี่ยเนี่ยอุ้ยผมว่าโอ้โห พี่ดูหน้าวันนี้
น่าจะน่าจะ ต้องขอบอกไว้เลยว่า พระเอกเขามาตอนจบนะน้องแฮมเออ
โอ้โห ตามสูตรเลยผมตัวร้ายตามสูตรเดี๋ยวผมเปิดก่อนเองแล้วกันตัวท้ายกันตัวที่ผมได้เนี่ยจะเป็น
โอ้ย
หยุด มิโลติกครับผม
อื
ขึ้นชื่อเรื่องความสวยเลยตัวเนี้ยที่หนึ่งอ่ะ
ม ใช่ใช่ตัวนี้ที่หนึ่งในใจเลยนะสำหรับหลายๆคนนะ
โอ้โหต้องมีประดับไอดีเลยครับใช่ครับตัวนี้เนี่ยถ้าวัดความสวยต้องประดับ ไอ ดี ไว้เลยฮะ
<chuckles>
ใช่ครับไหนขอดูพระเอกของเราดิจะได้ตัวอะไร
อ่ะมา
มันไปเลยดีกว่าครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาและตอนนี้ก็หมุนไปแล้วครับจะได้เรควาซ่าสมคำปรารถนาหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย
ไปเลยครับผม ยังไงยังไง อืม กระโดด
เฮ้ย โอ้โห เป็นเรื่องน่าเสียดายว่ะ ตัวที่พี่ได้เป็นโปเกมอนดาร์กไรนั่นเองครับผมโอเค
อ่าฮะก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม
อืมเล่นได้ครับตัวนี้ไหนๆตอนนี้เราก็เปิดกันครบหกตัวแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำการเสกโปเกมอนกับจัดทีมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาอีกที
A few minutes later.
โอเคพี่ผมกับพี่จัดทีมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่
โอ้เรียบร้อยแล้วครับน้องแฮม
โอ้โห คือก่อนก่อนจะเริ่มเนี่ยมีโปเกมอนอะไรมาขิงก่อนไหมที่คิดว่า skin ไหนสวยสุดอะไรเงี้ย
ถ้าจากที่ลองเซตเมื่อกี้แล้วลองดูนะในในทีมตอนนี้นะก็ต้องยกให้ตัวนี้เขาจริงๆ
ตัวไหนครับเนี่ย
เอ่อเรื่องของความเอาเอานี้ผมขอแบ่งเป็นสองดีกว่านะน้องแฮมเป็นตัวที่คาดว่าจะเก่งในทีมกับตัวที่ skin สวย
อ
เอื อ
ไหนไหนไหนสักหน่อยหนึ่งดิ
เออ อ่า นี่ก็เอาเอาสวยงามก่อนเลยแล้วกันครับ ถ้าสวยงามก็นี่เลยครับผม เป็นเซเนอัสนั่นเองครับดูเขาเขาดู
โอ้โห ผมบอกแล้วเขาไม่โคตรหรูหราอลังการอ่ะ
เออ คือเขาเขาสวยจริงนะสำหรับตัวเซเนอัสนะตัวนี้
ใช่ป่ะเออโอเค
อ่าฮะ ส่วนตัวเก่งนะของทีมเลยนะ แหม จะอุบไว้ดีไหม เออ ขอละกันนะ อันนี้คือเราบอก เออ
เย
เราขอ้อุบไว้ละกันนะเรื่องตัวเก่ง
พูดได้ลุ้นดีว่ะโอเคงั้นเรามา
เออ
battle กันเลยดีกว่าครับ ตามกฎแล้วเนี่ยเรามีโปเกมอนทั้งหมดหกตัวแต่ใช้จริงใช้เพียงแค่สี่ตัวนะครับ
ได้เลยครับผม
โอเค มา
โอเค อัพเสร็จไปเลยฮะ
เรียบร้อยครับผม
ไปเลยครับผม
มา งั้นผมขอเลือกใช้เปิดก่อนด้วย สองตัวนี้แล้วกันใช้เป็นตัวนี้ขออุบอิบไว้ก่อน
อื ม
เดี๋ยวรู้ว่าตัวอะไร
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนั้นมันคือตัวอะไร <laughs>
เอ๊ะ
อ่า เรามีตัวที่เราคิดว่าน่าจะต้องไปให้ตายก่อนอยู่แล้ว
โอ้ย
ไป
ไปโอเค แล้วก็เป็นการโปเกมอน battle ระหว่างผมกับพี่อุลตร้าแมนครับ
โอ้โห
โดยผมเปิดก่อนด้วยกราดอน และฝั่งของพี่อุลตร้าแมนเปิดก่อนด้วยไคโอกาครับผม
ใช่เลยครับผม ก็มาถึงก็ขออนุญาตบัฟก่อนละกันนะ <laughs>
ได้ข่าวว่ามีฟังพงฟังแผนมามีบงมี buff ว่ะ
เอ อ มีบงมีบัฟ
งั้นผมก็ขอชาร์จรอก่อนละกันชาร์จด้วย Solar Beam ไปก่อนและฝั่งไคโอกาใช้เป็น
<laughs>
Calm Mind เพื่อเพิ่ม special attack ขึ้นมาครับ แล้วผมก็ตีไปแล้วก็ไม่เข้าเลยตามสูตรครับผมโอ้โห
ใช่ครับผมนี่เดี๋ยวขออนุญาต
ของจริงว่ะ
โต้กลับนะฮะเอ้ย
โอเค
เป็นตัวนี้เลยครับผม
งั้น
ไป
อุ้ย ชาร์จมาแรงตีมาแรงมาก โอ้โห เจ็บจี๊ดเลยอย่างเงี้ย แล้วผมสวนกลับไปได้เพียงแค่เลือดเหลืองเท่านั้นเองครับและตอนนี้เหมือนเออกราดอนของผมจะร่วงหรือเปล่าครับเนี่ยแต่บอกเลยว่า
โอ้ยแบบ อื้อฮือ
skin ของผมเนี่ยมีผลต่อการเล่นเพิ่ม buff ขึ้นมาหนึ่งระดับโจมตี
ไอ้
โอ้
โอ้โฮ <laughs>
โห แย่แล้วครับตอนนี้โอ้โหโคตรแรง
ไปแล้วหนึ่งครับผม
ไม่เป็นไรครับไปแล้วหนึ่งมีตัวที่สองต่อแล้วไง
โอ้ ยังมีแบบ
กราด กราดอนตัวที่สองผมมาแล้วครับผมซึ่งขอเปิดด้วย
มาแล้วใช่ไหม
ท่านี้เลยละกัน Principal Blade ครับผมซึ่งบอกเลยกราดอนตัวนี้เนี่ยแข็งพอตัวนะพี่
ถ้าอย่างนั้นต้องลองดูอีกสักรอบครับผม เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเอาจริงนะ
เฮ้ย
ไคโอก้าผมกะว่าจะมารับน้องแฮมจริงๆนะตัวนี้ไม่คิดว่าจะมาเจอกาดอนนะ
เฮ้ย
เพราะผมมีอุ๊บอิ๊บไว้อยู่
โอ้โห โอ้โห
<laughs> ไปเลยครับผม
และโจมตีมาตอนนี้เลือดเหลืองอีกแล้วครับบอกแล้วครับว่าชิปหายแล้วกูและโจมตีสวนกลับไปไคโอก้านอนแดนกับพื้นเป็นที่เรียบร้อยครับผมและตัวต่อมาที่พี่ส่งมาจะเป็นตัวอะไรครับเนี่ย
อื้อฮือ อา อา ได้ครับผม เป็นตัวอะไรดีนะ มะเร็งดีไหมนะ
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
โอเค งั้นผมขอตัวนี้แล้วกันนะ พอดีว่ามีคนแนะนำมานะครับผม
อุ้ย มีแนะนงแนะนำว่ะ
ไปเลย ใช่ครับผม เป็นตัวนี้น่าจะเอาตัวนี้ไปครับ
และส่งออกมาเป็นโอ้โหลูนฮาร่าครับผม
ไป Lunala ครับผม
หวนได้ระดับหนึ่งเลยเหรอฮะ
ใช่ครับผม
คือตามสูตรแล้วพี่น่าจะหลับผมงั้นผมขอเลือกที่จะนอนหลับตัวเองแล้วกัน
โอ้
ผมขอเลือกที่จะนอนหลับเอง ซึ่งถ้านอนหลับของผมจะทำการเด้งเลือดตัวเองขึ้นมาครับผม ซึ่งบอกเลยครับตอนนี้มาดิครับพี่ ด้วยความที่ลูนาร่าของพี่เนี่ยเป็นธาตุพลังจิตกับผสมกับผีครับ ดังนั้นดวงพี่เนี่ยจะแพ้ผีกับความมืดฮะ
ใช่เลยครับผม อื
อืม
ม เดี๋ยวผมขออนุญาตกำลังคำนวณอยู่นะ ตอนนี้หลับไปแล้วใช่ไหม
ใช่ผมหลับด้วยตัวเองด้วย
ผม โอ้โฮ ถ้าให้ขนาดนี้ก็
หืมตอนนี้ผมเดาทางพี่ไม่ถูกเลยอะตอนเนี้ย
ใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะกังวลอยู่ครับว่า เฮ้ย เราจะเอาตัวอะไรไปสู้ เพราะน้องแฮมนี่ก็ได้ แห ดีกรีดีเหลือเกินนะเราเนี่ย
โอ้โห ดีกรีผมก็ดีพอตัว แข่งสิบแพ้แปด
อะฮะ <laughs> โอเค ไปแล้วก็ขอส่งนกวายลงมาครับผม
เก็บเก็บลูนาร่ากลับไปแล้วส่งเป็นนกวาอีเวลทันออกมาครับผม
นกวายนะครับ เขาก็ชนะด้วยนะเออ
อืม ชนะซะด้วย
ไป
นกวายเป็นความมืดบินครับผมเสียแพ้ไฟฟ้าน้ำแข็งหินแล้วก็
เลย
fairy ครับผม และเหมือนการด้านของผมก็ยังไม่ตื่นและดาร์คเข้ามาทีนึงบอกเลยมีสะดุ้งล่ะครับตอนนี้
อื้อฮื อ
และการด้านผมตื่นและสวนกลับไปด้วยลาวาพลัมแต่บอกเลยครับว่าสะกิดสะกิดอะฮะ
โอ้โฮ มาครับผมก็ ใช่ครับผม ก็ต้องขออนุญาตย้ำคิดย้ำทำมาอีกทีหนึ่งครับ
โอ้โหเป็นคนย้ำคิดยังยังทำว่ะ มาดิครับแล้วลาวาพลัมสวนกลับไปสักรอบนึงแล้วกัน
โอ้โฮ
หวังให้อีเวลทันติดไฟแต่ไม่ติดไฟโอ้โห
โอ้โฮเป็นไงครับยังอยู่ยังอยู่
พี่แกแม่งของจริงว่ะ และกาดอนของผมก็นอนจุ่มพื้นเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ้โหผมต้องเลือกส่งเป็นตัวต่อมาแล้วครับ
ไปครับผมก็ลงไปนอน ใช่
ผมส่งเป็นตัวนี้แล้วกัน โอ้โหชอบ skin ว่ะตัวนี้สำหรับนกน้ำแข็งของผมครับฟรีเซอร์
อืม คือแบบเห็นปุ๊บว้าวนะ เพราะว่าส่วนตัวนะ ผมเป็นคนชอบสีเขียวมาก แล้วคือแบบโอ้โฮ
อืม
ดู skin นี้นะ ใครที่เห็นนะ คือแบบว่าบอกเลยครับว่า skin นี้เขาเจ๋งจริง ๆ คือสวยมากนะครับผม
ใช่ไหมของมันต้องมีแต่พี่รู้ไหมครับว่าตัวของพี่เนี่ยแพ้ธาตุน้ำแข็งอย่างผม คือถ้าพี่ไม่เปลี่ยนตัวพี่สวยแน่ๆ คือวัดกับผมเลยไหมล่ะครับเนี่ย
ถ้างั้นน้องแฮม
อย่างเงี้ย
อื้อฮือ แต่ตัวนี้เราก็เป็น เอาจริง ๆ เนี่ยผมก็เป็นตัวนี้เลยนะที่เป็นทีเด็ดนะ แต่ว่าทีนี้เขาเป็นตัวน้ำแข็งใช่ไหม
หูย
ตัวน้ำแข็งนะครับผมที่เขาจะแพ้นะ โอ้โฮ เขาจะแพ้ไฟใช่ไหม ไฟ
ใช่ครับผม
แต่ผมดันไม่มีท่าหินด้วยไง ป เอ๊ย ท่า เอ่อหินด้วยไง
<laughs>
เหล็กก็ไม่มีไงประเด็นตอนเนี้ยโอ้โฮ
ใช่ครับ ใช่ครับผม <laughs> คือผมไปแอบฟังแผนมานิดๆหน่อยๆไง
ขอ <laughs> โอเค งั้นผมขออนุญาตป่วนก่อนแล้วกันนะ เอาตัวนี้ไปป่วนนะ
อ่าป่วนก่อนครับเก็บเก็บออกมาเสร็จแล้วส่งมาเป็นลูนาร่าแทนครับ ซึ่งผมก็โจมตีไม่เข้าตามสูตรครับ
ไปครับผม
ดังนั้นเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นมิวทูแล้วกัน
<chuckles>
โอ้โห แล้วทำการหลับมาแล้วหลับผมโดนซะด้วยครับ อย่างนี้เป็นสวยแล้วล่ะฮะ
ทีนี้ พอเราเอา Mewtwo ลงมาอย่างงี้ ใช่ไหมครับ
บอกเลยหวานเจี๊ยบลูนาร่าดิครับรออะไร
ใช่ครับผม Lunala มาแล้วครับผม เอ๊ยขออนุญาต
แต่อันนี้คือแผนลวงของผมอีกรอบครับผมผมเลือกที่จะทำการเปลี่ยนตัวนี้
เดี๋ยวสักครู่อย่าเพิ่งหนีไปไหนสิ ไปก่อน
ไปไหน
ทันไหม โอ้โห โอ้โห
โอ้จะโดนบอลมาอุ้ยถือว่าแรงมากครับผม
ใช่ครับไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อื
พร้อมกับ
ม
อัพไปทีนึงฮะ อ่ะ เราก็ขอ
แรงจัด
ไปฮะ เอาให้จบจบไปเลยฮะ ตัวนี้จบไหม น่าจะเหลือ
ไม่จบดิครับรออะไรโอ้ยโดนสวนกลับมาแต่ยังดีที่ปีเตอร์ผมมี
โอ้โห ไปฮะ
skill เด้งเลือดครับผมเรียนท่ามาครับ มา
ได้ครับผม แต่ไม่เป็นไรครับ
มา
ผมมองว่ายังไงผมก็น่าจะจบตัว โอ้ เดี๋ยว ใจเย็นนะ
ไอบีมสวนก็ไปโอเค
ไม่ตายฮะเพราะว่า
ยังครับโอ้ยแล้วยังวัดกันอยู่และตอนนี้ยังวัดกันอยู่ครับ
เออ ผมลืมไป ผมขออนุญาตไปก่อนนะ น่าจะไม่ให้เล่นได้ โอเค
โอ้ย
ไปโอเค
ดวงมันดีจัด
โอเค
ดวงดีจัดเลย
จากนั้นนะผมก็ไปครับผม
เออ
อ่ะ แล้วก็ไอ้ทีนึงได้ไหม
เอ้ยผมผมฟื้นไวมากโอ้โหโอ้โหไม่รอดจริงว่ะอืมเอาเรื่องครับเอาเรื่องครับ
เอาเรื่อง มิวทูก็ยังหลับอยู่นี่นะ
ถูก
<laughs> งั้นผมขออนุญาตแล้วกันนะผม เป็นตัวนี้เลยฮะไปครับผมนกวายลงมาครับผม
เป็นตัวไหนครับเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนตัวออกมาแล้วส่งมาเป็นนกวายครับผมใจเย็นพี่ผมเหลือตัวท้ายแล้ว
ไปแล้วผมจากนั้นก็
เอื้อ
ว้าว รู้อยู่แล้วครับผม ตอนนี้คือน้องแทมมีอะไรจะสั่งเสียก่อนนะครับ <laughs> จากนั้น
เอื้อ ไม่มีพี่ สิ่งสั่งเสียสุดท้ายของผมเลยก็คือปล่อยไก่ไปสักตาเถอะพี่โอ้โห
ไอ้ ไอ้ไปยังไงตอนนู้นน่ะเออ
เอื้อ เอื้อ เรียบร้อยครับผมโอ้โห
น้อง น้องแฮมคงจะรู้นะว่าสังเวียนนี้ใครคือที่สุด <chuckles>
โอ้โห โอเค ถือว่าผม
โอเค
ยอมพี่เพื่อมีคอนเทนต์ต่อไงอันนี้ผมอ่อนให้ครับ
อ่าฮะ
<laughs> โอเคไหนๆผมก็แพ้แล้วเนี่ยก็ตามกฎที่ผมบอกไว้ตอนแรกเลยพี่เลือกจิ้มไปเลยตัวหนึ่งครับอยากได้ตัวไหนจิ้มไปเลย
<laughs> ก็รู้อยู่แล้วนะว่าผมอยากได้อะไรใช่ไหม
ใช่ครับตัวไหนจิ้มไปเลย
ถ้าในนี้นะ ผมเนี่ยกำลังมองเอาจริงเนี่ย คือผมชอบซีรีส์บอสหรือว่าเทพเนาะของตัว อ่าภาคที่เป็นมังกรเขียวหรือว่าเป็นยากุซ่าเนาะ ดังนั้นผมขออนุญาตเลือกเป็น
อืม เลือกเป็น
นกวายครับ <laughs>
<laughs> เกินมาซะยาวอะไรวะเนี่ย
โอเคขออนุญาตครับนกวาย
โอเคครับนกวายใช่ไหมฮะ
เพราะว่านกวายก็คือจากเล่นนี้คือเขาค่อนข้างจะเก่งนะ ก็เลยขออนุญาตเอาเป็นนกวายไปเล่นต่อครับผม
อืม โอเคครับผมแล้วผมก็จะเหลือนกวายทิ้งไว้พี่ตัวหนึ่งแล้วกัน
อ้าว
โอเคครับผม
เดี๋ยวขออนุญาต บินโฉบโชว์หน่อยได้ไหมฮะ
ไหน
ครับผมตัวพาผมชนะด้วยนะเมื่อกี้ <laughs> นะครับผม
แอดโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นประมาณนี้ครับก็จะจบผมอยากให้พี่ช่วยผมโปรโมท Server Pixelmon Saieiw นิดหนึ่งฮะ ไซอิ๋ว
ได้เลยครับผมก็ อ่าแป๊บนึงนะ
สองนาทีเริ่มโอเคเริ่มเลย
อ่ะโอเคครับผมก็สำหรับใครนะผมที่กำลังมองหา Server Minecraft Pixelmon เนาะที่สังคมดีคนเล่นเยอะนะ ลองดูจากการ on ได้เลยนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นมากมาย แถมมี skin นะครับผมทั้งมอนเอ่อทั้งโปเกมอนธรรมดา แล้วก็โปเกมอนเทพต่างๆนะเยอะแยะมากมายเลยนะครับแอดมินดูแลดีนะครับทีมงานคือตอบเร็วมากครับผม ก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลยครับที่ Minecraft Pixelmon ไส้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 
ใส่ใส่ใส่อิ
จิ๋วนั่นเองครับผม
โอเคครับผมเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับที่สำคัญเนี่ยมี อี พี สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบต่อแน่ๆครับผมโอเคเดี๋ยวรอชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ
ครับไปก่อนครับคราวหน้ามาแก้มือนะครับน้องแฮม
ครับพี่โอ้โห see you ครับ